บ่าว <coughs> บ่าวครับ บ่าวครับ สุดหล่อของแม่ บ่าวครับ เป็นไงลูกคอยพ่อเหรอ บ่าวคอยพ่อเหรอลูก เอ๊ะ มีแอบด้วย มีส่งสายตาปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง รู้เรื่องอะลูกนะ รู้เรื่อง ใช่ไหม สุดหล่อนะเนี่ย ปุยปุย ปุยปุยจ้า ลูกอยู่เงียบๆลูกให้พ่อให้แม่คุยกัน ให้พ่อกับแม่คุยกันนนพ่อกับแม่คุยกันเนาะ พ่อกับแม่คุยกันนะไปแล้วแม่ไปแล้ว ปุยปุย ปุยปุย มาหาคุณสามีนี่นี่ สามีนั่งอยู่นี่เรียบร้อยเชียว เอาตาม ตามภรรยามาทำอะไรอะลูก สุดหล่อครับ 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 บ้าวเอ้ย เนี่ยภรรยานาง ต้องแนบชิดแม่ตลอดเลย โอ้ย เอา จูจีกัน จูจีกัน จูจีก็ไม่มีผลแล้ว ก็ทำหมันไปแล้ว จูจีกันนะครับ ลูกส่งเสียงอยู่ในคอก จูจีกันนะคะ บอกไม่ต้องมาจูบปาก ทำหมันแล้ว ฉันทำหมันแล้วที่รัก ที่รักฉันทำหมันแล้ว ไม่มีแล้วเนี่ย ไม่มีแล้วลูก หมดโอกาส หมดโอกาสแล้วเรา โอเค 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 สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเร็ว สวัสดีหน่อย ท่านผู้ชม สวัสดีนะคะ หนูชื่อปุ้ยปุยค่ะ เป็นภรรยาของบ่าว บ่าว มานี่เร็ว <coughs> เป็นภรรยาของพี่บ่าว ปุยปุย ปุยปุย ถึงเราจะเป็นต่างพันธุ์กัน แต่เราก็เป็นสามีภรรยากันได้ ไม่แปลกเลย แปลกตรงที่ลูกออกมาแล้วมันเป็นขนเหมือนพ่อหมดเลย ไม่เหมือนเราเลย เป็นปอมๆหมดเลย ไม่เหมือนอะไรเนี่ย ไม่เหมือนตัวหนูอ่ะเนี่ย ตัวหนูหรือตัวหมาเนี่ย ฮะ มันเป็นตัวหนูตัวหมาบอกแม่สิ ครึ่งหมาครึ่งหนู แล้วครึ่งอะไรอีกอย่างหนึ่งครึ่งคนอ่ะ นอนกับคนนี่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนจะไป กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะมารายงานตัวใหม่นะคะ บ๊ายบาย